คะ เวลาจิกกล้อง หรือฟาดหน้าใครจะได้แบบโดดเด่นขึ้นมาได้นะคะ เห็นไหมคะทุกคนแต่งหน้ามันจะง่ายขึ้น 22 นาที เสร็จแล้วเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะครูกระแตก็ แต่งประมาณนี้ในการไลฟ์สด แต่งหน้าประมาณนี้เลยไลฟ์สดง่ายๆ เห็นไหมคะเทคนิคง่ายๆแบบนี้ค่ะการที่เราจะแต่งหน้าแบบง่ายๆแต่งหน้าแบบง่ายๆนะคะแล้วก็ติดได้ทนทั้งวันนะคะจากการที่นี่ค่ะ ครูใช้นี่อะไรก่อน ใช้ตัวนี้เลยนะคะให้เห็นชัดๆเลือดมังกร ตัวนี้นะคะ ปรับ เขาเรียกว่าลดความ ไม่ให้ผิวเราอักเสบแล้วก็ต่อด้วยเซรั่มตัวนี้นะคะ พอเซรั่มเสร็จครูก็ลงด้วยอะไรคะ โอ้ ตัวมนตรา ตัวนี้นะคะเรื่องริ้วรอย40บวกอัพควรใช้เลยค่ะตอนนี้ แล้วก็ด้วยตบท้ายด้วยกันแดดนะคะเห็นไหมคะครบจบ แค่นี้เองค่ะแล้วก็แป้ง ตบ1 2 3ตบ1 2 3ข้างนะคะแล้วก็ลงลิปสติกใช่ไหมคะลงแก้มลงตาลงคิ้วแค่นี้เองค่ะเห็นไหมคะเราก็ วิ่งวังละแล้วก็หาต่างหูที่ คู่ใจของเรานะคะครูก็ชอบอะไรที่แบบ เป็นวงกลมอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะเหลือเวลาอีก6 นาทีก็จะไปเรียนในกลุ่มลับแล้วค่ะกลุ่มลับกลุ่มไลน์ ให้เรารู้เทคนิครู้วิธีการ ใครชอบ การแต่งหน้าสไตล์แบบครูกระแตก็พิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาได้นะคะพิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาได้แล้วก็สามารถแนะนำกันได้ค่ะแล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวครูกระแตจะมาให้ทุกคนเจออยู่ในเพจนี้ค่ะมนตราครีมนะคะฝาก ให้ทุกคนค่ะที่มีปัญหาเรื่องของอะไรคะ ผิวที่โหมีฝ้ามีกระมีสิว อยากจะดูแลเรื่องของริ้วรอยถุงใต้ตานะคะแนะนำเลยค่ะ กลุ่มมนตราแล้วจะมีเรื่องของ การดูแลเรื่องของ body ด้วยนะคะ ในตัวนี้เลยค่ะมาใหม่ล่าสุดตอนนี้นะคะ body แล้วก็หอมมากๆด้วย ไปค่ะเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าใครอยากได้อะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาได้นะคะ
ผู้หญิงวัย 40 บวกเนี่ยที่จะเลือก
ไปค่ะ แล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ